วันนี้วันที่เก้า เดือนเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถากหน้า ถากหญ้าหน้าบ้าน มาเกือบอาทิตย์ วันนี้เสร็จแล้วจ้ะ หญ้าที่เห็นข้างหน้านี้ปลูกไว้เมื่อสิบยี่สิบกว่าปีก่อน เมื่อก่อนนี้เลี้ยงวัว ถ้าไม่ขุดมันก็ ไม่ตาย เอาเครื่องตัดหญ้าตัดแล้วมันก็โผล่ อันนี้เสร็จแล้วจ้า ถากมาเป็นอาทิตย์